จุลินทรีย์ หนึ่งอาทิตย์เอ้ยไม่ใช่สามวันนะครับสองขวดนี้ อันนี้สองอาทิตย์กว่าๆนะครับ พร้อมใช้งานนะครับ แต่ขวดนี้เนี่ย บ่าวโรจจะนำไปขยายต่อ เพราะว่ามันจะออกเป็น แดงเข้มออกไปแล้วนะครับ อันนี้ต้องรอก่อนนะครับ อันนี้หัวก็เริ่มเฮ็ด ได้ประมาณสามมื้อ ก็เริ่มเปลี่ยนสีแล้วนะครับ อันนี้คือจุลินทรีย์ไข่เน่า นะครับ แต่เอาเสี่ยวขวดนี้ ไว้ขยายนะครับ แต่เราต้องรออีกเป็น จากสี่อาทิตย์นะครับจากเสี่ยวขยายต่อ ขวดนี้สินำไปใส่ครับเมื่อนี้ ลองครบสองอาทิตย์ก็สามารถไปใช้งานได้นะครับ เดี๋ยวมื้อนี้บ่าวโรจสิลองเอาไปใส่เบิ้งนะครับ ไป ไปเบิ้งบ่าวโรจ ใส่จุลินทรีย์ไข่เน่าครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่สวัสดีน้องนะครับ ที่ติดตาม กับบ่าวโรจ กับรายการเกษตรกับเสียงเพลงมื้อนี้บ่าวโรจ ได้รอบนะครับในการ พาพี่พาน้องมาฉีด บ่าวโรจที่ฉีดจุลินทรีย์นะครับ สังเคราะห์แสง แต่ว่าเป็นจุลินทรีย์ไข่เน่านะครับ ที่บ่าวโรจหมักไว้ ได้สองอาทิตย์กว่าๆแล้วล่ะครับ อายุการใช้งานของจุลินทรีย์แต่ละตัวนะครับ ก็ สองอาทิตย์ขึ้นไปก็สามารถเอามาใช้งานได้นะครับ แต่ว่าถ้าพี่น้องซี่ขยายต่อนั่นก็ต้องรอให้ได้จากเดือนนึงก่อนยังดีครับผม วันนี้บ่าวโรจครบกำหนด เอาจุลินทรีย์นะครับ มาทดลองใส่ บ่แม่นทดลองใส่หรอกครับใส่ไปหลายเทื่อแล้วล่ะ ก็ ระยะเวลาปีสองปีมานี่ก็ใส่ฮอร์โมนไข่ไก่กับ จุลินทรีย์ไข่เน่านะครับ ประกบกัน มี เอฟ ซี บางท่านก็สิถามบ่าวโรจว่า บ่าวโรจได้ใส่ปุ๋ยเคมีบ่ท่านตอบได้คำเดียวครับว่าบ่ได้ใส่เลยครับ หลายปีมานี้บ่ได้ใส่เลยครับ ปุ๋ยเคมี แต่ว่าปุ๋ยคอก ปุ๋ยอินทรีย์น่ะใส่ครับ ปีละครั้ง แล้วก็มาหนัก มาหนักก็คือมาเน้นก็คือจุลินทรีย์กับ จุลินทรีย์ไข่เน่ากับ ฮอร์โมนไข่ไก่นะครับ ที่ใส่ประจำเลยทุกสิบห้าวัน ก็จะมาฉีดพ่นตามพื้นดินนะครับ ช่วงนี้ฝนก็ หยุดไปได้สองมื้อแล้วเนาะแต่พื้นดินก็ยังมีน้ำอยู่ถ้ามีเพื่อนๆหลายคนก็กังวลใจว่าถ้าบ่มีน้ำบ่มีฝนเลยเนี่ย ฉีดได้บ่จุลินทรีย์สิตายบ่โอ้จุลินทรีย์นี่ตายยากนะครับเด้อ ว่าตรงๆเลยตายยากครับฉะนั้นสามารถฉีดพ่นได้นะครับ ในช่วงหน้าฝนหรือหน้าแล้งก็สามารถฉีดได้คือกันนะครับ จุลินทรีย์ตัวนี้ คุณสมบัติของมันก็คือสามารถ ไป ขยาย ไปช่วยเสริมรากนะครับแล้วก็ย่อยสลายพวกพืชสัตว์พอดีมีอุบัติเหตุนิดนึงเนื่องจาก มีสมาชิก มาสอบถามถึงไร่เลยนะครับ เอาต่อนะครับบานี่กะบาโรดกะสิได้ พ่น สารเคมี <laughs> ว่าผิดอีกแล้ว สิได้พ่นจุลินทรีย์นะครับไข่เน่าต่อนะครับได้เวลาได้รอบมัน จุลินทรีย์นี่มีประโยชน์หลายเลยครับ ถ้าเราพ่นประจำนะครับหลายคนอาจจะมองพ่นเที่ยครั้งเดียวปีหนึ่งปีละครั้งบ่แม่นนะครับต้องพ่นต่อเนื่องสิบห้าวัน หรือเดือนละสองครั้งนะว่าง่ายๆครับพ่นตลอดครับพ่นอย่างน้อยอย่าให้ขาดเดือนละสองครั้งเนี่ยมันเสียให้ความอุดมสมบูรณ์จุลินทรีย์สิได้มีเฮ็ดงานได้เต็มที่นะครับหลายคนพ่นครั้งสองครั้งแล้วว่าโอ๊ยบ่แม่นดอกบ่ได้ผลดอกนั่นบ่แม่นครับ ถ้าพี่น้องบ่สร้างภูมิคุ้มกันให้กับดิน พืชท่าน กะสิมีปัญหาเรื่องโรคเรื่องอย่างต่างๆแน่นอนครับ ฉะนั้นภูมิคุ้มกันที่ดีที่สุดคือการสร้างความอุดมสมบูรณ์ให้กับดินครับ พืชก็สิได้หาอาหารได้สะดวก นะครับฉะนั้นจุลินทรีย์กับฮอร์โมนนี่ มีส่วนสำคัญมากเลยทีเดียวครับ ที่เฮ็ดให้ความอุดมสมบูรณ์ของ พืชของดินของ อดินในไร่ท่านแล้วก็พืชที่ท่านปลูกนะครับบ่าวโรจน์ก็อาศัยจุลินทรีย์กับฮอร์โมนมาโดยตลอดนะครับสองปีกว่าๆมาแล้วครับที่ใส่ สิ่งที่บ่าวโรจน์เฮ็ดขึ้นเองนี่แหละครับ หลายท่านอาจจะใส่เป็น น้ำหมัก ก็ได้คือกันครับ แต่ว่าต้องใส่ประจำครับบ่แม่นว่าใส่เที่ยเดียวแล้วก็โอ้ยบ่ได้ผลดอกจังซั่นจังซี่แล้วก็เลิกใส่บ่แม่นนะครับพี่น้องครับเอ้าจังไดก็แล้วแต่บ่เว้าหลายใหญ่ห้าง บ่าวโรจน์ เฮ็ดเลยดีกว่าครับผม ก่อนใส่ก็เขย่าในจากน้อยนะครับเนาะมันเป็นจุลินทรีย์ที่ ทำงานได้เข้มข้นละเขย่าในจากน้อย ถังหนึ่งถังบ่าวโรจน์นี่สิบหกลิตร บ่าวโรจน์ที่ใส่ประมาณฝาช้อนหนึงนะครับแต่ว่ามื้อนี้บ่ได้เอาช้อนมาก็ใส่เป็นฝานี่แทนปริมาณซ้ำกันนะครับ ลิ้นเข้าไปเลย หนึ่งฝานะครับฝาครึ่งก็ได้ครับ กลิ่นสุดยอดเลยครับ กลิ่นไข่เน่าแล้วครับผม ฝาครึ่งก็พอนะครับ กลิ่นสุดยอดเลยครับพี่น้องครับ จุลินทรีย์ไข่เน่าอีหลีตัวนี้ เอา ไปลุยครับวิธีพ่นกับพ่นคือกันกับฮอร์โมนแหละครับก็คือพ่น รอบโคนต้นนะครับบริเวณรอบโคนต้นนะไปไปเบิ่งเอา นะครับก็พ่น ลงพื้นคือเก้าแหละครับง่ายๆนะครับเนาะ พ่นกระจายไปน้ำพื้นนี่แหละ ให้จุลินทรีย์ได้ทำงาน การใส่จุลินทรีย์ อ่าสังเคราะห์แสง หรือของบ่าวโรจน์ก็เป็นจุลินทรีย์ไข่เน่าเนี่ย อ่าก็ต้องใส่ คือถามว่าต้องใส่ประจำนะครับ ถึงจะเห็นผล ระยะเวลานะเป็นปีแล้วครับ ถ้าท่านใจร้อนเร่งรีบว่าเห็นบ่าวโรจน์ใส่แล้ว บ่าวโรจน์เอามาให้เบิ่งว่าอย่างบ่าวโรจน์ออก ออกดีโดยธรรมชาตินะครับ ได้ประมาณนี้เนี่ย บางคนก็ใจร้อนว่าฉีดมือฉีดอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์คือบ่ออก ยางก็คือบ่ออกดีลื่นเก่า บางคนก็สิเข้าใจผิดเด้ครับ ความหมายของบ่าวโรจน์คือธรรมชาติเนี่ย มันสิสมบูรณ์ก็ต้องใช้เวลา แล้วพอมันสมบูรณ์ปุ๊บเนี่ย มันก็สิมีผลผลิตผลพลอยได้ออกมาให้เราได้อย่างคุ้มค่า โดยบ่มีผลกระทบอีหยังเลยนะครับ แต่ท่านใส่สารเคมีหรือใส่ยาเร่ง ได้หลายจริงครับ แต่ว่าโอกาสที่เฮ็ดให้ยางท่าน มีปัญหาเนี่ยแน่นอนครับบ่าวโรจน์สิมาคุยส่วนของบ่าวโรจน์นี่สิบ่อ่า พาไปเบิ่งเรื่องการกรีดการหยังนะครับ เพราะว่าหลาย ๆ ท่านก็เก่งกว่าบ่าวโรจน์ก็มี แต่ว่าบ่าวโรจน์ที่สนับสนุนคืออ่าอยากให้แชร์อยากให้ใช้ก็คือเรื่องของผลิตภัณฑ์ที่เฮาเฮ็ดเองต้นทุนหน่อย มีประโยชน์แน่นอนครับ อันนี้คือส่วนของบ่าวโรจน์ที่อยากแนะนำนะครับ อยากแบ่งปันกันนะครับจังใดก็แล้วแต่ฝาก อ่าเรื่องราวของจุลินทรีย์ไข่เน่ากับฮอร์โมนไข่ไก่ไว้ ให้ท่านได้ลองใส่เบิ้งนะครับ ซีดีซี เร็วซ้ำใดก็ อ่าสิได้ผลเร็วซ้ำใดก็ลองพิจารณาเบิ้งนะครับ แต่ส่วนตัวของบ่าวโรจน์แล้ว ได้ผล แน่นอนครับ แล้วก็ใช้เวลาจักน้อยหนึงนะครับ เป็นปีสองปีพู้นละ นะครับก็ฝากช่องบ่าวโรจน์ธรรมชาตินะครับ ไว้ในการ อ่าดูแลไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ <laughs> เว้าปันหมอลำนะครับเนาะ <coughs> แล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้บ่าวโรจน์นะครับเด้อจังไดบ่าวโรจน์ก็สินำคลิปเรื่องราวดีๆมาฝากพี่ฝากน้องต่อไป เดี๋ยวมื้อหน้าสิเฮ็ดเรื่องราวหยังก็จังคอยติดตามเบิ่งในช่องบ่าวโรจน์ธรรมชาตินะครับสำหรับมื้อนี้บ่าวโรจน์ขอลาพาจากไปก่อน ขอให้พี่น้องทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะครับนะขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับ